สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 กันยา 2567 นะครับ มื้อนี้ก็ออกมาถึงหมายแล้วครับ อาจารย์ พาอาจารย์ออกมาสายแคมท่งนานะครับ มื้อนี้ออกมาก็เวลา 2 โมงครึ่งนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาอาจารย์ใส่บริเวณสายนี้ลองเบิ่งนะครับ มื้อนี้ผมเอาเจ้าเหลี่ยมเพชรนะครับ ออกมาลอง เพิ่นจะขันจะปากจะว่าบ่นะครับ ก็จั่งมาลุ้นกันนะครับ อาจารย์ แต่ว่าก็มีนกป่าขันอยู่นะครับ อาจารย์ นกสองกุกนะครับ ขันอยู่ขวามือนะครับ เสียงกลางนะครับ เรียกอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ต้นบกนะครับ อาจารย์ ครับ ครับ ต้นบกต้นข้างยูคานะครับ ลองเบิ่ง เพื่อจะขันบ่นะครับ นกต่อ จะมาลองลุ้นนำกันนะครับ อาจารย์ มื้อนี้ก็ถือว่ามีแดดนะครับ มีแดดอากาศก็ใช้ได้นะครับ บ่ลมนะครับ อาจารย์ ฝนก็ตกเมื่อคืนนี้ครับ บริเวณนี้ ครับ ผมก็จะใส่สายฮั้วนี่แหละครับ อาจารย์ แถวต้นบกต้นบากนี่ครับ สายฮั้วยูคาลองเบิ่ง อาศัยนกป่ามาไวแน่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเปียมานำสายฮั้วนะครับ มีต้นเทียม ต้นเทียม ต้นตอบโต้นกต่อ อาศัยนกต่อดูด แต่ก็จะเปียเข้าเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ต้นบกด้านหน้าอาจารย์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ เหยียบแล้วนะครับ อาจารย์ นกเสียงน้อยนะครับ ก็บ่ถือว่าน้อยแฮงนะครับ ถ้าแม่นผมเนี่ย ผมจะเอิ้นนกเสียงกลางลงนะครับ บ่ถือว่าเขตน้อย เขานานนะครับ นกตัวนี้ เพราะว่านกต่อหยุดนะครับ หยุดอักนะครับ อักให้นกป่าเข้าไปเหยียบคอน บางครั้งอาจารย์ก็สังเกตเอานะครับ นกต่อบ่เฮ็ด อย่าสิว่านกต่อตายวงในนะครับ บางช่วง เพราะว่าชั่วโมงบินเขาหลายแล้ว นกต่อ เขาหยุด แต่ว่าเขาบ่ดิ้นในเพนียดนะครับ เขาตามองนกป่านะครับ แล้วก็ติงแต่หัว เล่นปีกนะครับ ลางโตนะครับ ลางโต ถ้าไปคุ้มค่านกต่อละ นกต่อนี่คุ้มค่านกป่าหลายนี่ นกป่าจะใจจะอ่อนลงนะครับ ใจจะบ่ฮึกเหิม จะปล่อยให้นกป่าเฮ็ดได้ใจนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นได้ใจ ให้เพิ่นฮึกเหิม เพิ่นจะถึงเพนียดนะครับ นกที่ฮู้ๆ ฉลาดๆ นกป่าจะฮู้จักเอานะครับ นกต่อบางตัว ก็สังเกตเอานะครับ สังเกตเอา เพราะว่าชั่วโมงบินหลายแล้ว เจ้าเหลี่ยมเพชรนี่จะเอานกเก่งๆ หลายนะครับ นกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอาจารย์ ผมก็ใส่ต้นพอกต้นนี้นะครับ ตอนแรกก็มากกม่วงหิมพานต์ต้นนี้นะครับ เปียมาก็เปียเข้าไปเลยนะครับ ผมจะใส่พรางๆ แน่นะครับ ผมบ่ค่อยใส่แปนครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับ อาจารย์ นกเสียงกลางโลง นกหนึ่งกุกนะครับ ผมจะใส่พรางแน่นะครับ นกเก่งๆ นกฉลาดฉลาด เฮาจะใส่แปนบ่ได้นะครับ อาจารย์ ให้ใส่ พยายามใส่พรางๆ กลมกลืนกับใบไม้กับต้นนะครับ พอเต็งก็เต็งนะครับ อย่าสิแต่งค้อน อย่าเกาะออกหลายนะครับ อย่าเกาะง่าไม้ออกหลายนะครับ พรางๆ แน่นะครับ นกเก่งๆ ฉลาดฉลาดนี่จะเหยียบนะครับ ครับ เบิ่งโตเบิ่งตนอาจารย์ ว้าว ลายขี้เหล็กเส้นใหญ่นะครับ เสื้อซับนะครับ อาจารย์ สวยนะครับ อาจารย์ ครับ สวยซับนะครับ นกตัวนี้มีซับนะครับ ผมจะได้ขออนุญาตอาจารย์กลับแล้วนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับ อาจารย์ ใส่ค้อนเดียวก็ใช้เวลานานนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ อาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับ